้อมใจกันมีศรัทธาภาษาท่าในการที่จะทำบุญทำกุศลพากันตั้งอกตั้งใจอุตสาหสระการงานจากกรุงเทพคุณมาถึงนี่ในชื่ว่าจิตใจฟองใสสะอาดพอสมควรที่จะทำบุญในครั้งนี้คนในบ้านนี้กับคนทางบ้านนี้ ค่อยจะมีผู้ที่มีศรัทธาถึงขนาดนั้นความเป็นจริงแล้วศรัทธาไอ้พวกญาณโยมทางนี้ไอ้ศรัทธาญาณโยมทางนี้นัะมาตมาตั้งใจอย่างนี้เบื้องต้น,ตนคือว่าโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลยุคราชที่เอทาบอก เขาอยากจะขยายตึกอาพาธเขาเรียกว่าเขาตึกคนไข้อะนะแล้วคราวนี้พระสองฆอง์พระเจ้าที่อยู่แถวๆนี้ทั้งสามอทั้งสองอเภอเนี่ประชุมปรกษาหรือทางงานแล้วก็สมทบช่วยสร้างโรงพยาบาลสมเขาได้ตกลงกันอย่างนั้น ถ้าเจ้าก็สงควพร้อมเพียงกันออกหาเลี้ยลายเงินเทศนาสังสอนอบรมประชาชนได้ก่อเลี้ยลายเงินได้เงินก่อนในเราไม่ถึงร้านหรอกทั้งหมดไม่ถึงร้านทางเ้อมาส่งทบกันเขาเขามาพูดก่อนจะมาบอกว่าเขาเตอทำไปเตออาตมาจะช่วยหรอก แต่ว,ว่ายังช่วยเท่าไรก็ตามกำลังน่นะไม่ทราบว่ามันร้อยเท่าไรหรอกเขาเอามั่นหมาอประสงค์ว่าจะได้เงินจากอาตมาเงินอาตมาก็มาใส่เงินอื่นไกลก็เงินญาติโยบนั่นแหละพวกพุทธวิสัช์ทั้งหลายนั่นแหละอาตมาไม่มีอะไรได้หรอกมัดเดียวตาตังเดียวก็ไม่มี แต่เข้าไปยังขอทานชาวบ้านกินไม่จะมีที่ไหนเงินครับเหตุนั้นอาตมาพูดว่าเงินจําน,นวนนี้ที่จะทำบุญทําทานไอ้ที่จะถวายไอ้ที่จะสมทบนี่เนะี่ะเงินพวกชาวบ้านนะไม่ใช่เงินแาตมามแต่ว่าสมทบมากน้อยเท่าไรก่อนยังมาทันบอกก่อนเหตุนั้นในการที่สมทบลงยาบ้านทางนี้ อาตมาเรีเยกว่าเงินทุนนี้โรดฉลังสีพร้อมด้วยคณะสานุชิตวัดหินเนเป่งอาตมาว่าอย่างนี้แต่ยังมาฉันพูดว่าราคาอาไเจะสมพบเท่าไไรเวลานี้เขารี่เริ่มแล้วกำลังจะลงมือสั่งในกำลังจะมาประมูล ยังไม่ฉันลงมือสั่งก่อนพวกญาตโยมทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาทางนี้หมายจะสมทบทุนนั่ก็อจะมาด้วยนัดว่าเป็นกุศลนยิ่งใหญ่คือว่ากุศลส,สิ่งใดที่เราทำลงไปนั่นต้องมองเห็นประโยชน์เสก่อน ฉันเรียกว่ากุศลประโยชน์ในการก่อสร้างโรงพยาบาลนี้เป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ควงขวงมากเพราะคนเจ็บคนไข้ต้องอาศัยโรงพยาบาลคนจะร่วมจะตายก็ต้องอาศัยโรงพยาบาลเจ็บไข้ได้ป่วยทุกจริงทุกประการอาศัยโรงพยาบาลไม่เหมือนสมัยโบราณแด่ก่อน โบราณได้ความเขาใช้ยาสมุนไพรตามบ้านตามช่องรักษากันไปได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างอันนี้สร้างโรงพยาบาลเป็นสาธารณประโยชน์กว้างขวางมากคนมาจากจะจทั้งสี่อ้องมาสู่โรงพยาบาลวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ทราบว่าสี่คนนะ่ะและโรงพยาบาลอันนี้ ที่สร้างแล้วนั้นอยู่ได้นานตั้งเป็นหลายสิบปีตั้งเป็นรล,นลอยร้อยปีถ้าอาจจะคิดคำนวณถึงเรื่องเงินทองที่เราออกของน้อยนิดเดียวเงินสมมติจะออกคนละร้อยละพันน้อยนิดเดียวแต่คุณค่ามากนันนั่นแหละสบายี่ว่าอันนี้สมมากอันนี้สมมหาศาลทีเดียว วันหนึ่งว่าหนึ่งคนมารักษาตั้งหลายพีบหลายร้อยที่มารักษานะสมมติว่าเราก็อสร้างโรงพยาบาลไว้ในราสักิบปีอย่างนี้แหละลองคิดตัววันหนึ่งว่าหนึ่งคนที่มารักษาเป็นยี่สิบสามสิบคนทีปีได้ไม่กี่เท่าไหร่กันสั่นนเหนื่อยมากมาเท่าไหร่ และของแล้วนี่ทะไมเป็นของบุคลบคลใดใดบุคคลใดทั้งหมดเป็นของศาธารณะทั่วไปไม่จํากัดบุคคลไม่จํากัดชั้นวรรณะมีฐานะตามช่าเร็วตามทุกาตาที่สุดก็ต้องไปนะถ้าหากว่าเราสามางนไปแล้วจึดว่ามานีนี้สมงมากกุศลนมากที่สุด คือ,อยังรักษาอาย,ษา,ยยยายุรักษาชีวิตคนเจ็บคนป่วยคนจะตายรักษาชีวิตไว้ได้นานมากมายเือะี่จรนานานเงินเพียงร้อยเพียงพันคนเราออกแบบนั้นที่ว่ามีละมีประมาณนิดเดียวเท่านั้นแต่โรงพยาบาลมีคุณมหาศาสแก่มนุษย์ชาวโลกอันนี้จึงว่า าหากว่าเราคิดถึงคุณประโยชน์อย่างนี้แล้วเป็นของไม่น่าเสียดายเงินนั้นที่เราออกเป็นร้อยเป็นพันออกไปนั้นหากว่าเราจะเอามาใช้เฉพาะส่วนตัวเอามาบำรุงเลี้ยงรักษาตัวของตนอย่างว่าสมมติเอามาซื้อกินเถอะเอามาซื้อกินาทานมาหนึ่งวันหนึ่ง,นนงก็เพียงจะว่ายังชีวิตให้เป็นไปวันหนึ่งเท่านั้น วันหนึ่งวันหนึ่งมาเหตายสนันส่วนที่เราไปทําบุญนั้นที่เราไปทําทานสร้าง,งโรงพยาบาลนะั้นมีคุณมาสารอย่างยิ่งสามารถที่ยังตัวของเราให้อาจสามารถตัวของเราก็อาจจะได้ไปรักษาที่นั่นก็ได้ญาติพี่น้องหรือคนอื่นๆไปรักษาที่นั่นก็ได้น,นี้สงที่เราทำยังเป็นของยิ่งใหญ่ เราไม่วควรที่จะเสียดายควรที่เรื่อมควรที่จะเลื่อมใส่ศรัทธาภาษาธะเกิดขึ้นในใจของตนเพราะบุญกุศลสนน่วนนี้ท่านบอกว่ามีสมบัติไว,ว้แล้วหาเงินหน้าทองไว้แล้วถ้าไม่ใช้ในส่วนตัวก็คับแคบไม่กว่งขวางถ้าหากว่าเราใช้เป็นใช้สมบัติเหล่านี้เป็น เงินทองมูลนเป็นให้เป็นประโยชน์พ่วงข่วงมากท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าท่เทศนาว่ามีสมบัติแล้วให้แบ่งเป็นสีส่วนอะไรเงี้ยส่วนหนึ่งเอาไปเรียงตัวคือฝังดินเอาฝังไว้ที่ดินเสียคือตัวของเราเนะี่ยเป็น แผ่นดินก็เป็นแผ่นดินแผ่นหนึ่งเราทานเข้าไปเลี้ยงเราเลี้ยงตัวของเราหรือนุ่มผมเครื่องนุ่มของผมก็มาตามเถอะเครื่องที่อยู่ที่อาศัยก็ตามเรียกว่าบำรุงก้อนดินนั้นไวเพื่อให้มันแตกเพื่อให้มันทำลายอันนี้เป็นส่วนหนึ่งส่วนที่สองเอาไปเลี้ยงบุตรภรรยา ไม่ทุกข์ไม่ยากลำบากอันนั้นก็เป็นก้อนเหนยงก้อนหนึ่งเหมือนกันถ้าไปเลี่ยงมันก็แตกพังไปเพื่อไม่สบายอยู่ไม่อยู่ดีสบายในคนที่สุดก็จะต้องตายการเจ็บการป่วยต้องใช้ยารักษาทั้งตัวของเราและบุตรภรรยาอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันส่วนที่สามเอาไปเลี้ยงเพื่อนมิตรสหายบริษัทบริวาร คนเราเกิดขึ้นมาอยู่คนเดียวไม่ได้ต้องมีพวกพ้องพี่น้องญาติพงแม้แต่เราเกิดขึ้นมาไม่ใช่คุดขึ้นมาเฉยๆต้องเกิดจากบีดามารดาเหตุนั้นจึงเลี้ยงบริษัทบริวารคนรอบในรอบตัวของเราเนะี่ะจะเป็นใครก็เอาเถอะคนนั้นในชื่ว ทำประโยชน์จริงใหญ่อันหนึง่งทําต่างหากว่าใช้เฉพาะส่วนตัวครับแค่ไม่กวงขวงไม่มีหมู่ไม่พวกแม้แต่ตายก็มีคนถามซ้ำไม่ไม่คนถามไปจิบทิ้งท่านเนี่ว่ากินคนเดียวมันไม่สนุกหรอธรรมดาคนจะนีกินกินคนเดียวไม่ไม่สนุกหรอ คือว่าเราทานคนเดียวเท่านั้นน่ะกลัวเหมูเพื่อนจะไม่เห็นกลัวเหมูเพื่อนจะไม่ชิงชินั่นน่ะมันไม่สบายตรงนั้นนะท่านกินเผื่อแผ่ทานเผื่อแผ่หมู่เพื่อนรับประทานมันกุ้งขวงอันนั้นคนนั้นมาก็หายคนนี้มาก็หายเรียกพวกฟองหมูเพื่อนมารับประทานด้วยกันคุยสนุกเฮฮา สนุกเพลิดเพลินใม่ตัวไม่กลัวเลยจะหมดของนะไม่ใช่ปะกินคนเดียวไม่สนุกอันนี้ส่วนที่สามส่วนที่สี่ไปทิ้งลงน้ำคือว่าทำบุญทําทาน,นเหมือนกับไปทิ้งลงน้ำ หายเงียบหมดคนทำบุญทำทานไม่ห่วงทานมากทานน้อยเธอได้ก็ไม่ห่วงเราทานแล้วก็ยังจะทานอีกเราทานแล้วก็ยังชักชวนคนอือออ่นให้ทานอีกความที่ที่เมืองนั้นเลยหายหมดไม่เป็นห่วงทำบุญทำทานก็เหมือนกัน อาหาสมบัติเงินทองได้มาแล้วคนใช้จ่ายเป็นต้องแบ,บ่งเป็นฉี่โกถากต้องแบ,บ่งเป็นฉี่ส่วนอย่างอธิบายมานี้คือฝังไว,ว้ในดินนั่นหนึ่งคือเลี้ยงตัวอัิภารหล่งกายตดแล้วก็เลี้ยงบุตรภรรยาคนนั้นหนึ่งเรียเพื่อนแก่เพื่อนมิตรสหาย บริษัทบริวารนั่นอย่างที่เสดรกอบทิ้งลงน้ำคือทำบุญทำทานนั่นเองถ้าหากคนใดหาสมบัติมาได้แล้วใช้โดยสีกา,สารอย่างที่อธิบายมานี้มีความสุขสบาย ทั้งในโลกนี้ด้วยทั้งในโลกนาด้วยโลกนี้ก็เป็นสุขเมื่อสุขในโลกนี้จิตใจเบิกบานของแถวตายเบปกอ่าจิตใจของแถวเบิกบานเดียวอาไรคนสุขทั้งสองอย่างบุคคลที่หาไปโหดทั้งสองนี้หายากที่สุดในโลก เมื่อสมาธาจะปางจะท้องขมุนเดินร่างกายันที่จะคิดถึงประโยชน,น์นข้างหนา้าน้อยนัก้างหนาเรารู้แล้วว่าเกิดสมาต้องตายทันเมื่อตายแล้วไม่มีอะไรติดตัวของเราไปกายนี่มันคองแตกของดับจิตใจไม่แตกไม่ดับ ใครเกิกดในกะทีต่งางๆคนเราตายมาบอกไม่กลับมาบอกอีกหรอกตายแล้วไม่มีไม่มีใครกลับมาบอกอีกสักคนเดียวทั้งเมื่อตายไปแล้วตาะหนึ่งไปทุกคนทุกทรมาณไม่ได้เสวยผลอันนี้ส่งในการทำกุศลในในชาติปัจจุบนันนี้จะทุกแส้นทุกกระดิไม่มีใครรู้ใครเห็นด้วย จะคิดถึงภายหลังว่าโอ้แล้วเกิดมาเสียชาติไม่ได้ทำคุนงามคนดีให้ทำประโยชน์ในแก่บ้านเมืองเสียชาติตกลับถึงแม้จะเสียใจก็เสียใจอยู่คนเดียวเหตุนั้นในเกิดขึ้นมาเป็นคนรู้ตัวว่าเราจะต้องตาย จงรีบทํทำเลยเสียการทํามากเลยทําน้อยให้เป็นปัญหาขอให้ตั้งเจตนาให้ดีให้เชื่อมั่นในบุญกุศลที่ตนทํานั้นจิตใจแน่วแ,แน่อยู่กับกุศลน,นั้นเป็นของมากเอยง ไม่ต้องเอาหน้าเอาเสียงไม่ต้องเอาชื่อเอาเสียงเอาเฉพาะใจของตอนเองตั้งแนว่วแน่ลงเฉพาะบุญกุศลที่ตนทานั่นเองนั่นแหละเป็นอันนี้สงมากกุศลมากตรงน,นั้นเนี่ยจงทําตนให้เป็นที่พึ่งของตอน ที่พึ่งข้างหน้าในปัจจุบันเขาให้พึ่งได้อย่างอี่บายมาอีกข้อันที่มีสมวััดิมาแล้วนั้นได้ี่ว่าพึ่งในปัจจุบันพึ่งในในโลกนี้และในพึ่งในโลกหน้าอีกด้วยเอาละเทศนี้เลยเพียร์มากไ,ไปเลยสดาภาพมาแล้ว